สวัสดีทั้งสองท่านครับ สวัสดีคุณวาคุณสุชัยและท่านฟังท่านชมครับผม
ครับ สวัสดีครับ
ตลาดหุ้น คงเป็นลักษณะของการแกว่งนะครับ เพราะว่าเมื่อคืนนี้เนี่ยทางอิตาลีทางแดก ทางสหรัฐอเมริกานะครับเป็นลักษณะอ่อนตัว แต่ผิดพันธุ์ที่มีลักษณะปรับในทิศทางที่เพิ่มขึ้นเนี่ย ดับเบิลยู ที ไอ ขึ้นมาสามเซนต์นะเจ็ดสิบแปดเหรียญแล้วก็เบนซ์อยู่ที่แปดสิบสองนะครับก็ขึ้นมาหกเซน นะในขณะที่ตัวราคาทองอยู่ที่หนึ่งเก้าเก้าห้าบวกมาหกเหรียญนะแล้วก็ บี ดี ไอ นั้นอยู่ที่ ค่าเดินเรือหนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดบวกมาสิบสามเพราะนั้นอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับน้ำมัน
อือหือ
นะคงเป็นลักษณะซึมขึ้นนะแต่ก็ไม่ได้แข็งแรงมากนักนะครับยังเป็นลักษณะการแกว่งอยู่ในแง่
ครับ
ASL เนี่ยมองจุดรับนั้นขยับลงไปอยู่ที่ระดับหนึ่งห้าห้าศูนย์ถึงหนึ่งห้าสี่สามนะทะลุหนึ่งห้าศูนย์ลงไปเนี่ยสี่สิบแล้วฮะคราวนี้นะฮะแล้วก็
ครับ
ถ้าตัดต่ำกว่าสี่สิบเนี่ยนั่นหมายถึงว่าจะมีโลใหม่เกิดขึ้นเลยนะ
อือหือ
โลเดิมที่เคยลงไปเนี่ยอยู่ที่หนึ่งห้าหนึ่งสอง หนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดนะฮะ
อืม ครับ
ตัวหุ้นครับอันนี้เอาหุ้นของ เค เค พี ซึ่งเป็นลักษณะของการ rebound นะครับหาแนวรับของตัว เค เค พี ที่ระดับหกสิบสองบาทนะหกสิบสองบาทจะปลอดภัยหน่อย
อืม
นะครับแล้วก็จุดรับ ตัวนี้เนี่ย แข็งแรงมากๆตรงบริเวณหกสิบสองบาทยี่สิบห้าสตางค์
อืม
นะแนวต้านอยู่ระดับหกสิบเจ็ดบาทนะหกสิบเจ็ดบาทซึ่งเป็นแนวต้านเดิมนะครับตัวต่อไปเป็นหุ้นของ
ครับ
โอ เอส พี ครับอ่อนตัวลงมาเยอะมาก
ครับ อือหือ
นะครับปัญหาที่เกิดขึ้นอาจจะเป็นเรื่องข่าวเกี่ยวกับน้ำตาล
ครับ
เรื่องเกี่ยวกับผลผลิตจริงๆแล้วในในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยผลการงานน่าจะดีขึ้นทั้ง โอ เอส พี ทั้ง ซี บี จี นะฮะแต่เป็นข่าวเรื่องวัตถุดิบนะที่ทำให้ทั้งสองตัวหุ้นเนี่ยเป็นลักษณะอ่อนตัวลงมาแนวรับของ
ครับ
โอ เอส พี นั้นให้แนวรับไว้ยี่สิบหกบาทครับแนวต้านอยู่ที่ยี่สิบเก้าบาทนะครับอีกตัวหนึ่งเป็นคาราบาวนะฮะเป็นมาคู่เลยนะฮะแนวรับที่สำคัญของคาราบาวเนี่ยให้ไว้ที่ระดับเจ็ดสิบสองบาทนะครับอ่อนตัวลงมาเยอะมากนะครับตัวนี้อ่อนมาเยอะมากถ้าเปรียบเทียบระหว่างตัวนี้กับ โอ เอส พี เนี่ยตัวนี้น่า น่าให้เครดิตมากกว่าเพราะตัวเครื่องไม้เครื่องมือทางเทคนิคหลายตัวมากนะฮะอ่อนตัวลงมาถึงจุด จุดโลนะแล้วก็น่าจะเล่นลักษณะของการ rebound กลับนะฮะแนวต้านที่ระดับเจ็ดสิบแปดบาทแปดสิบบาทเก้าสิบสามบาท
อืม
เป็นแนวต้านของตัว คาราบาวกังกุลครับ หุ้นไฟฟ้าตัวหนึ่งนะครับพยายามที่จะขยับในทิศทางที่เพิ่มขึ้นแต่ออกด้านข้างนะแนวรับที่สำคัญคือสามบาทเก้าสิบสตางค์แนวต้านนั้นอยู่ที่ระดับสี่บาทถึงสี่บาทยี่สิบสตางค์ทะลุผ่านสี่บาทยี่สิบขึ้นไปได้เนี่ยจะมีแนวนู่นแหละฮะสี่บาทสี่สิบ สี่บาทห้าสิบได้ตัวสุดท้ายนั้นเป็นหุ้นเซ็นเทล
ครับ อืม
นะเอ่อเป็นเรื่องเกี่ยวกับการอ่อนตัวลงมาผมคิดว่าตรงนี้เนี่ยน่าจะมีลักษณะของการขยับในทิศทางที่ดีขึ้นได้นะครับหลังจากที่ จุดโล นะที่เคยทำ low ไว้อย่างเดิมเนี่ยที่ระดับประมาณห้าสิบบาทเนี่ยนะครับเพราะนั้นจุดรับที่สำคัญที่บริเวณห้าสิบสามบาทเป็นจุดรับแรกห้าสิบบาทเป็นจุดรับสองแล้วก็แนวต้านตัวบน แน่นอนครับใกล้ๆบริเวณหกสิบบาทห้าสิบแปดบาทถึงหกสิบบาทเป็นแนวต้านครับนั่นเป็นหุ้น ใน สี่ห้า ตัวนะครับเด่นมากนั้นจะเป็นตัวเซนเทล
ครับ
นะครับแล้วก็ถ้าเป็นเก็งกำไรที่เด่นมากๆนั้น เป็นตัวของคาราบาว
อืม
นะครับเล่น return เนี่ยเล่น return กลับนี่น่าจับตาใน เค เค พี กับตัวของกังกุลฮะกังกุลน่าจะเป็นลักษณะของการ
ครับ อืม
rebound ได้ตลาดน่าจะเป็นแนวโน้มแกว่งนะครับเพราะเช้านี้เนี่ยอ่านข่าวมาทั้งหมดแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในแง่ของตัวไต้หวันตัวฮ่องกงเนี่ยกูไม่ได้กลัวอะไรนะฮะกลัวภาวะเศรษฐกิจของจีนที่เป็นลักษณะของการอ่อนตัวเพราะนั้น
ครับ
ไม่ได้มีแรงกระแทกมากนักนะครับก็คงออกไปทางด้านข้างซะมากกว่าก็จับตาดูครับผม
อืม
ดูนั่งดูกราฟเมื่อคืนนี้นั่งดูกราฟรายตัวหุ้นแล้วหุ้นในกลุ่มแบงก์จบไปแล้วนะครับไม่ต้องเข้าไป
อืม
เครดิตกับกลุ่มแบงก์มากนักนะครับยกเว้นตัว เค เค พี ที่ลงมาค่อนข้างลึกนะเล่นลักษณะ rebound เอาละกันใน เค เค พี ครับผมครับ
อืมนะครับมีอีกกลุ่มนะกลุ่มค้าปลีกวันนี้เปิดหัวด้วยของโฮมโปรออกมาแล้วก็ดูเหมือนจะสูงกว่าที่คาดการไว้เนี่ยกลุ่มค้าปลีกอย่างพวกนี้ดูแล้วเป็นยังไงฮะ
ครับ เอาเอาเอาให้เครดิตแบบสบายสบายใจนะฮะผลการงานใกล้เคียงกับของเดิมฮะ
ครับ อืมใกล้เคียงของเดิม
คือจุดหนึ่งห้าจุดหนึ่งหกก็อยู่ตรงนี้ฮะเพราะฉะนั้นในจุดครับคือเขาไม่ได้โดดเด่นที่จุดหนึ่งห้าแล้วไปจุดสองศูนย์จุดหนึ่งห้าแล้วไปจุดหนึ่งเจ็ดคือขึ้นประมาณ
อืม
หกเปอร์เซ็นต์ เป็นเรื่อง
อืม
เป็นเรื่องรับได้แล้วก็โฮมโปรก็จะมีลักษณะอย่างนี้ฮะโฮมโปรราคาจริงๆโฮมโปรตรงนี้เนี่ยถ้าไม่ต้องใช้ผลการงานครั้งนี้
ครับ อืม
ก็เล่นเพียงแค่เล่นรอบระหว่างสิบสามบาทจนถึงสิบห้าบาทแนวต้านอยู่ระดับสิบห้าบาทเป็นแนวต้านตามพื้นฐานระยะเวลาการถือหุ้นตัวนี้เนี่ยโดยส่วนใหญ่จะเป็น
อืม
fundamental
อืม
นะครับแรงเชียร์จากตัวโบรกโดยส่วนใหญ่ก็จะเนี่ยฮะเล่น rebound สำหรับตัวโฮมโปรเป็นหุ้นดีปัจจัยพื้นฐานแน่น
ครับ อืม
นะครับแล้วก็ผลการงานก็ใช้ได้นะครับแต่ก็เป็นลักษณะไม่ได้เป็นลักษณะของการเอ่อ aggressive ละ
อืม
นะเป็นลักษณะของการเอ่อ concern ในผลการงานไปเรื่อยๆนะฮะนี่ราคาหุ้นตั้งแต่สิบห้าบาทสิบหกบาทเนี่ยจะเป็นราคาที่ราคาต้านสิบห้าบาทถึงสิบหกบาทเนี่ยสิบห้าบาท สิบห้าบาทห้าสิบ สิบหกบาทนี่จะแข็งแรงมาก
อืมครับ
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าซื้อได้ฮะเล่น rebound สิบสามบาทห้าสิบขึ้นไปสิบสี่บาทห้าสิบได้
อืม
แต่พอจากสิบสี่บาทห้าสิบขึ้นไปจะไปทะลุผ่านระดับสิบห้าบาทสิบหกบาทเนี่ย
อืม
เหนื่อยนะยังเหนื่อยอยู่จับตาตัวนี้แล้วเนี่ยก็กลับไปจับตาโปรไอตัวเกี่ยวกับอะไรฮะ
อืม
index นะตัวตัว
อืม
global ตัวไอ
อืม
แอล เอ็ม นะจะมีลักษณะคล้ายๆกัน
ครับ
Deal Home นะก็จะเป็นลักษณะดีกลับมาในทางที่เพิ่มขึ้นครับเป็นการ
อืม
rebound หมดฮะ
อืม
ในกลุ่มของจริงแล้วในกลุ่มค้าปลีกในช่วง ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยน่าจะได้รับความสนใจมันมีข่าวผมว่ามันมีข่าวกระทบเรื่องหนึ่งเกี่ยวกับการท่องเที่ยวนี่ก็คือเรื่องเกี่ยวกับมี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 อะไรฮะสายพันธุ์ใหม่เข้ามาในช่วงของสงกรานต์
ครับ ครับ
นะฮะและมีคนติดเยอะแล้วก็ทำให้กลุ่มต่างๆเราเพราะฉะนั้นจับตาในกลุ่มโรงพยาบาลด้วยนะฮะโรงพยาบาลที่ดูดูขยับ
อืม ครับ
ในทิศทางที่เพิ่มขึ้นรองรับในกลุ่มโรงพยาบาลสักหน่อยครับผมครับ
โอเคอ่ะพี่สุเชษฐ์วันนี้กราบขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ
โอเคครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับ ครับ